วงถัง ต่อจากวงซุยวงถังวงถังน่ะท่านทั้งหลายอ่านเรื่องซุยถังนับปากแล้วคุณจากหลีซีบินมั้งหลีซีบินเนี่ยเป็นพระเอกที่มีชื่อในเรื่องซุยถัง ปฐมกษัตริย์ราชวงศ์ถังคือพระเจ้า ถังเกาโจฮ่องเต้ นะ หลีอวนและก็ต่อมาโอรสของพระองค์คือหลีซีบินเนี่ยได้ปลงพระชนม์พระเชษฐา เป็นกษัตริย์ พระเจ้าถังไทจงมหาราช ได้แผ่จักรวรรดิของจีนออกไปทางเหนือถึงไซบีเรียทางตะวันออกถึงเกาหลีทางตะวันตกสุดแดนเมืองคอนสแตนติโนเปิลของโรมตะวันออก ทางใต้ตีได้ลังกาสุมาตราอินโดนีเซีย ปราบทั่วสารทิศเลยเป็นสมัยที่จักรวรรดิจีนมีอานุภาพแผ่ครอบงำไปตั้งสองทวีป คือยุโรปกับเอเชีย ยุคนี้แหละเป็นยุคที่มีนักปราชญ์ทางพุทธศาสนาในเมืองจีนเกิดขึ้นมากนิกายที่พระจีนได้ตั้งขึ้นก็เกิดในยุคนี้ อีกสองนิกาย คือนิกายเซน กับนิกายสุขาวดี ได้เกิดขึ้นอีกสองนิกาย แล้วก็มีนิกายมหายานที่มาจากอินเดียอีกนิกายหนึ่งไม่ได้เกิดจากเมืองจีนมาจากอินเดียนิกายนี้คือนิกายมนนิกายมนตรามันตรา อีกนิกายมาเผย นิกายสุขาวดีน่ะเป็นนิกายสำหรับ สามัญชนชาวบ้านธรรมดาธรรมดา มารับนับถือได้ง่ายเพราะว่าไม่ต้องเสียเวลามาขบคิดปัญหาทางอภิปรัชญาอะไรลึกซึ้ง นิกายนี้จึงเหมาะสำหรับชาวบ้านสามัญชนทั่วไปที่อยากจะขึ้นสวรรค์ทางลัดมีวิธีไปทางลัด คือว่าถ้าจะมาสอนกันเรื่องไปนิพพานแล้วเราก็แหมมันลำบากลำบน จะต้องมาละกิเลสจะต้องมาทำกรรมฐาน แหมกว่าจะไปได้อย่างนี้แล้วจะไปได้ชาตินี้อาจจะไปไม่ถึงก็ได้ถ้าบารมีของเราอ่อนนะ อย่างนี้ สามัญชนทั่วไปที่ไม่ใช่เป็นนักปราชญ์ก็ท้อใจเข้าไม่ถึงธรรมะ เพราะเหตุนั้นคณาจารย์ในมหายานจึงเข้าใจหากุศโลบายมาช่วยมาอธิบาย บอกไม่เป็นไรหรอก เรื่องปณิพานน่ะถึงแม้ชาตินี้จะไปไม่ถึงนะเราไปอาศัยโรงแรมระหว่างนิพพานกับมัตตะก่อนมีอยู่โรงแรมแห่งหนึ่งนะโรงแรมแห่งนี้น่ะดีเหลือเกินบรรยากาศภูมิประเทศโอ้อย่าว่าไปเลยพื้นน่ะเป็นสุวรรณปฐพีรูด้วยทรายทองเนี่ย แล้วก็ มีสระโบกขรณีอันเป็นทิพย์ในแดนนี้นะสระโบกขรณีอันเป็นทิพย์ น้ำเนี่ยเปี่ยมขอบสระพอที่กาจะก้มลงดื่ม กาเนี่ยก้มลงดื่มน้ำไม่กระทั่งล้นขอบสระแล้วก็ไม่แห้งคอทั้งต้องติดก้นสระ แต่เตรียมบริเวณขอบสระพอที่กาจะก้มลงไปดื่มกินโดยไม่ต้องลำบากลำบนอะไรนี่และในสระโบกขรณีอันเป็นทิพย์เนี่ยมีดอกบุญคริกอุบลปัทมานิรุบล บัวขาบบัวเขียวบัวเลื่องบัวแดงบัวหลวงบัวนานาชนิด สันฐานโตเท่ากงเกวียน ดอกหนึ่งสันฐานโตเท่ากงเกวียน ดอกบัวนี้ไม่ใช่เกิดเปล่าๆนะดอกบัวนี้เนี่ยมี สำหรับสัตว์ที่ผู้ไปถือกำเนิดเป็นโอปาติกะกำเนิดเกิดผุดขึ้นเป็นหนุ่มเป็นสาว บนดอกบัวนี้ อยู่ เหนือจากฝั่งสระโบกขรณีก็มีต้นตาล7 แถวในบริเวณต้นตาล7 แถวนี่มีตะข่ายกระดุมทองขึงเรื่องกันมีติดกระดุมทองตั้งโกดตั้งแสนเครื่องเวลายามลมโชยอ่อนๆกระทบถูกกระดุมทองเหล่านี้ก็บรรเลงเสียงเป็นทิพยสังคีตอันไพเราะจับใจ นะบรรเลงขึ้นมาพร้อมกัน แล้วนอกจากนี้ยังมีเสียงนกโกกีลามายุรโกนจาโกกีลาพิรุธาว่างั้นคือมีนกยูนกยุง นกมายุระคือนกยุงโกนจาคือนกกระเรียน โกกีลาคือดูว่าว มีนกยุงนกกระเรียนนกดูว่าวนกแก้วบรรดานกสาริกานกที่ร้องเสียงเพราะๆเนี่ยนกเขามันไม่ชอบนกเขาเราไปเกิดในแดนนั้นฟังนกเขาสบายเลย นกเหล่านี้นะไม่ใช่ร้องเสียงเป็นนกนะ ร้องเสียงประกาศโพชฌงค์เจ็ดนักในองค์แปด วันละ3 ครั้ง เด็กสบายไหมมันต้องไมโครโฟนมีอัดเทปเปิดเทปโฆษณาธรรมนกประกาศโฆษณาธรรมเอง วันละ3 ครั้ง บรรดาสมาชิกในแดนทิพย์นั้นครั้นฟังเสียงนกเหล่านี้ขึ้นครั้งหลายก็บังเกิดธรรมานุสติธรรมานุสติสังขานุสติขึ้นในครั้งนั้น ในการบัดนั้น แดนที่ว่านี้น่ะอยู่ที่ไหน อยู่จากโลกของเรานี้ไปทางทิศตะวันตกนับไปแสนโกดโลกนับดวงดาวท้องฟ้าเนี่ยนับไปแต่พบแสนโกดเป็นเจอโลกนี้ให้ชื่อว่าสุขาวดีแปลว่าแดนแห่งความสุขอย่างอุกฤษ อยู่ทางทิศตะวันตก อ้าวพอสร้างแดนสุขาวดีขึ้นแล้วคนก็เอาสิพวกที่ไม่ใช่นักไม่ใช่พระสามัญชนที่ไม่ใช่ปัญญาชนเอดีนี่เพราะคนเรามันโลภเงินโลภทองเอ๊ะฝังมีสุวรรณปัตภีโรยด้วย ทรายเงินทรายทองมันชอบคนเรามันชอบ ไอ้เงินเงินทองทองเพชรนิลจินดาเนี่ยอยากจะได้กัน โลกนี้เป็นในทางมหายานเรียกโลกนี้ว่าเป็นสหาโลกธาตุ คำว่าสหาโลกธาตุนะหมายความว่าโลกธาตุจะต้องอดทน คนเราที่เกิดมาในโลกนี้เนี่ยในโลกธาตุที่เราอยู่นี้ต้องเกิดมาด้วยความอดทน อยู่ก็อยู่ด้วยความอดทน นะ ไอ้อยู่ที่ไม่อดทนไม่มีหรอกอดทนอดทนจากอะไรท่านบอกว่าโลกนี้มีความเสื่อมคือความฉิบหายอยู่คือว่าความฉิบหายเพราะกัปความฉิบหายเพราะอายุ ความฉิบหายเพราะกิเลส ความฉิบหายเพราะสัตว์ ความฉิบหายเพราะทิฏฐิ ในโลกนี้มีไอ้ความฉิบหายอยู่ดังว่ามาเพราะฉะนั้นผู้สัตว์ที่จะมาเกิดในโลกนี้ก็ต้องผจญกับไอ้ความฉิบหายดังว่ามาก็ต้องอยู่ด้วยความอดทนอดทนได้ก็อยู่ไปอดไม่ได้ตายไปอยู่เงี้ยไม่มีไอ้ที่จะหาความสบายนะไม่มีเลยที่เรานึกว่ามันสบายความจริงไม่สบาย มันเป็นเพียงแต่ ขี้เถ้า กลบเพลิงนั่นเองความจริงข้างในระอุเราหลงผิดไปนั่นเองว่ามันสบายว่างั้น แต่ว่าในแดนสุขาวดีนั้นไม่มีเลยไอ้ของพวกนี้ อย่าเข้าใจว่าพวกนกอันเป็นติรฉานคติน่ะจะมีในสุขาวดีนะ นกเหล่านั้นไม่ใช่นกธรรมดานะ เป็นพุทธนิรมิตพระพุทธเจ้านิรมิตขึ้นมาเพื่อให้เป็นเครื่องมือในการประกาศธรรม ในโลกต้องอาศัยไมโครโฟนวิทยุเครื่องเทปประกาศธรรมแต่โลกนั้นไม่ต้องอาศัยนกประกาศธรรมสบาย สบายกับนี้ไปไหนไหน น่าไปไหมล่ะฟังแล้วว่าอยากจะไปนะ อยากไปแล้วจะบอกวิธีให้ นิกายสุขาวดีบอกว่าผู้ที่อยากจะไปเกิดในแดนสุขาวดีเนี่ยมีข้อปฏิบัติ อยู่3ประการ หนึ่งต้องตั้งศรัทธาประสาทะในองค์พระพุทธเจ้าองค์หนึ่ง เวลาท่านยังทรงพระชนชีพอยู่ ประทับแสดงธรรมสุขาวดี พระพุทธเจ้าองค์นี้ชื่อว่าพระอมิตาภะ แปลว่าพระพุทธผู้มีรัศมีไม่จำกัดแผ่ซ่านไปทั่ว อมิตะบวกอาภาเนี่ยหมายอมิตาภาผู้มีแสงอาภาคือแสงสว่างกำจายไปทั่วไม่มีขอบเขต เดี๋ยวนี้ยังทรงพระชนชีพอยู่นะแสดงธรรมโปรดสัตว์อยู่ที่สุขาวดีเนี่ยห่างจากโลกเราไปแสนโกฏิโลกเป็นเจอทางตะวันตก แผนที่มีหลักภูมิศาสตร์บอกไว้เลยตามในนักคัมภีร์ว่างั้น แล้วนอกจากท่านพระแสดงธรรมอยู่แล้วท่านยังมีปลัดซ้ายปลัดขวามาช่วยงานท่านในการโปรดสัตว์ ปลัดขวาท่านคือพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์คือพระกวนอิม กวนอิมในภาษาจีนแปลว่ากวนอิม ปลัดซ้ายของท่านคือพระมหาสถานปรา จีนเรียกว่าไต่ซีจี ภาษากลางว่าต้าซื่อซื่อผูซา องค์พระกวนอิมก็กวนซื่ออินผูซาสองพระองค์อวโลกิเตศวรโพธิสัตว์กับพระมหาสถานปราโพธิสัตว์เป็นปลัดขวาเป็นตำแหน่งพระครูปลัดของท่านคอย ช่วยงานในการบริหารกิจศาสนาโปรดสัตว์อยู่ ท่านพระโพธิสัตว์ทั้งสองพระองค์นี้นะมีปณิธานกับพระอมิตาภะยิ่งใหญ่เหลือเกินคือตามประวัติเล่าบอกว่าในอดีตชาติ พระอมิตาภะพุทธเจ้ายังเสวยพระชาติชื่อว่าธรรมากรภิกขุ บวชเป็นพระในสมัยโบราณพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งพระอมิตาภะน่ะเป็นธรรมากรภิกขุ แล้วก็ได้ตั้งปณิธานในแถบพระบาทมูลแห่งพระโบราณพุทธเจ้าองค์นั้น ถึง42ข้อด้วยกัน ใน42ข้อนั้นน่ะมีอยู่ข้อหนึ่งระบุว่าถ้าพระองค์ตรัสรู้แก่พระปรมาภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณเมื่อใดแล้วก็ขอให้โลกธาตุของพระองค์น่ะมีทิพยสุข มีเครื่องอลังการต่างๆล้วนเป็นทิพย์ประดับประดา สัตว์เราใด ที่มาเกิดในแดนของพระองค์น่ะอย่าได้มีทุกข์กายทุกข์ใจมาบีพาเลย แล้วก็ถ้าสัตว์เราใดถ้าปรารถนาจะมาเกิดในแดนของพระองค์น่ะเป็นเพียงแต่ระลึกถึงพระองค์เท่านั้นน่ะก็ได้เกิดตามจำนงหวัง ถ้ามาดว่าไม่เป็นไปตามที่พระองค์ปฏิญาณแล้วก็ขอให้พระองค์อย่าได้บรรลุโพธิญาณเลย ก็บัดนี้ธรรมากรภิกขุ ได้บรรลุเป็นพุทธเจ้าแล้วมีนามอมิตาภะก่อนหน้าพระสักยะมุนีพุทธเจ้าของเราองค์นี้ตรัสรู้10 กัป บรรลุมาแล้วในอดีต10 กัปเป็นอดีตพุทธะและยังทรงพระชนชีพอยู่เวลานี้ จึงอินชวนได้ว่าหากว่าเราจะไปเกิดแล้วพระองค์ต้องแผ่บารมีมาเอาเราเกิดแน่ นะ และนี่ต้องให้ศรัทธาผูกภาษาธาตุในพระองค์ไว้มากๆให้ชื่อว่าพระองค์มีบารมีที่จะมาช่วยไถ่บาปของเรา เราไปเกิดในแดนทิพย์นั้น นี่ ข้อสองนี่ข้อหนึ่งต้องศรัทธาข้อสอง ต้องพร่ำบ่นพระนามของพระองค์ ภาวนาถึงพระองค์อยู่เป็นนิจอาการพร่ำบ่นกำหนดจิตจิตตรึกนึกถึงพระองค์ปากเราก็บูชาพร่ำสดุดีพระองค์ เช่นบ่นว่านโมมิตาพายบุตรายะนโมมิตาพายบุตรายะนี่ภาวนานี้สันสกฤตนะ ถ้าว่าเป็นเสียงจีนก็นัมบูอามิทอฮุภาษาแต้จิ๋วถ้าว่าเป็นจีนหลวงก็ว่านัมโม นานนานอูอามิโถฟุนานอูอามิโถฟุถ้าว่าเป็นเสียงยวนก็นะโมอานะโมนะโมอามิอามิดาพระ พระพุทธนี่แหละพุทธะนี่ยวนออกเสียงเป็นพระ อย่างกับพุทธศาสนาเสียงยวนออกก็ผักเย้า ผักเย้าคือพุทธศาสนา อามิดาพระอามิดาพระก็คืออามิตาภะ ถ้าว่าเป็นเสียงญี่ปุ่นก็นาโมอามิดาบุตสุบุตสุบุตสุเนี่ย หมดแล้วแต่เราจะเลือกจะว่าเสียงไหนแต่ว่าถ้าจะเป็นเสียงไทยๆก็ควรจะเป็นนะโมอามิตาภายพุทธายะก็คล่องดี ชัดเจนดีภาวนาไปเถอะวันหนึ่ง100 โกดแสนผลยิ่งมากยิ่งได้บุญ อย่าให้หยุดถ้าภาวนาเสียงดังไม่ได้ก็ภาวนาในใจก็ได้ใช้ได้เหมือนกัน ข้อที่สาม ตั้งปณิธาน อธิษฐานจิต ขอให้ได้เกิดในแดนนั้น ใครปฏิบัติครบสามข้อนี้พระอมิตาภะท่านรับรองกับเราเลยท่านอินชูรันกับเรารับประกันกับเราว่า เราตายแล้วจะไปเกิดในแดนสุขาวดี 100% ท่านจะมารับเองถ้าหากว่าบุญบารมีเราสูงมากนะท่านมารับเองทีเดียวถ้าเรายังมีบาปมีกรรมอยู่บ้างท่านส่งบริวารท่านมารับ เนี่ยส่งผู้ช่วยท่านมารับเราไป ถ้าหากว่าเราบาปมากหนามาก มากมายแต่พระองค์จวนไอตอนจวนจะตายเนี่ยเกิดลึกถึงพระองค์ได้ขึ้นมาถึงกระนั้นละพระองค์ก็ยังจะรับเราเข้าไปในสุขาวดี แต่มีข้อแม้นะพวกที่มีบาปมากเนี่ย เมื่อเกิดในสุขาวดีนะดอกบัวไม่บานในทันทีหรอกดอกบัว หุบอยู่เป็นดีหุบอยู่ตั้งกับน่ะให้เราชำระล้างบาปภายในดอกบัวหุบนั้น แต่ถ้าผู้ใดมีบุญอย่างเดียวไปเกิดผุดทันทีบานทันทีเชียว คติธรรมอย่างนี้น่ะ สามัญชนชอบใจขึ้นสวรรค์ทางลัดเอาง่ายๆดีกว่ามานั่งภาวนาแม่ยุบหนอพองหนอโอ้โห นะลงทุนลงรอนมากแล้วโจต้องเสียสละมากมายต้องไอ้ละไอ้ปริโภคเครื่องกังวลมากมายลำบาก นี่มีมหายานเขาเสนอในการสุขาวดีที่เข้าทีแฮไม่ต้องอะไรเป็นเพียงแต่สวดนะโมมิตาภายพุทธายะแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานคราวนี้ได้ไปแล้วใครมั่งจะไม่อยากไป ไปกันเลย เพราะฉะนั้นสุขาวดีจึงกลายเป็นคล้ายๆโรงแรมอะที่พักระหว่างวัฏสงสารกับนิพพาน สุขาวดีไม่ใช่นิพพานนะไม่ใช่นะเป็นโลกโลกหนึ่งของพระพุทธเจ้า เราไปอยู่ที่นั่นแล้วก็เข้านิพพานไปเลยถ้าจะเทียบก็เหมือนสุทธาวาส ชั้นสุทธาวาสพรหมโลกสำหรับเป็นแดนอยู่ของพระอนาคาอยู่แล้วเข้านิพพานอยู่แล้วไม่ถอยมาในวัฏฏะอีกไม่มาในเบื้องต่ำอีกแล้ว เป็นเอกชาติปฏิพัทธะ เอกชาติปฏิพัทธะแปลว่าเกี่ยวเนื่องกับการเกิดอีกเพียงชาติเดียวเหมือนพระอนาคานั่นแหละ เกี่ยวเนื่องมีชาติอีกชาติเดียวคือไปเกิดในชั้นสุทธาวาส เพราะฉะนั้นนิกายนี้พอตั้งขึ้นแล้วก็แพร่หลายใหญ่คนชอบมากโอ้ดีไม่ต้องไปปฏิบัติขัดเกลาอะไรมากเราเอาเข้าแค่นี้ก็พอ แต่ว่าท่านทั้งหลายนี่เป็นเพียงอุบายนะคณาจารย์ทางมหายานเขาเข้าใจสร้างอุบายไอ้พวกนี้พอเห็นว่า จะสอนคนในเข้าถึงธรรมะขั้นโลกุตระชั้นสูงน่ะเหมือนเข็นครกขึ้นเขาลำบากมาก เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีอุบายที่จะชักจูงสั่งสอนให้มีที่ยึดเหนี่ยว บ้างแล้วคนจะไม่เข้าถึงตัวศาสนาที่แท้ เพราะฉะนั้นเขาจึงวางอุบายด้วยกุศโลบาย เป็นการชักจูงบุคคลให้มาติดในชั้นนี้ก่อน แล้วภายหลังจึงได้สอนธรรมะให้สุขุมคัมภีรภาพไปตามลำดับชั้น นี่เป็นสอนธรรมะขั้นปุคลาธิฐาน เพราะฉะนั้นเราศึกษาลัทธิมหายานต้องเข้าใจทั้งด้านปุคลาธิฐานกับธรรมาธิฐาน พอเราติดในเรื่องสุขาวดีแล้ว อาจารย์มหายานจะสอนธรรมาธิฐานทีเดียวบอกว่าคำว่าอมิตาภะเนี่ยหมายถึงปัญญาตัวเราหรอก ปัญญาที่เกิดจากการปฏิบัติทางวิปัสสนา แดนสุขาวดีน่ะไม่จำเป็นยังต้องเป็นแดนนั้นจริงๆ แต่มันอยู่ในใจเราได้ถ้าหากว่าเราสามารถตัดกิเลสได้สุขาวดีอยู่ที่นี่ขณะนี้อารมณ์นี้ ไม่ต้องไปรอไว้ชาติหน้า นี่หักเป็นสมาธิฐานเลยคือการศึกษาที่มหายานเราต้องมีไหวทันว่าอะไรท่านพูดเป็นปุคลาธิฐาน อะไรท่านพูดเป็นธรรมาธิฐาน เมื่อเราไหวอย่างนี้แล้วเราก็จะเห็นว่าคติในมหายานไม่ขัดกับเถรวาทเราหรอก แต่ว่าทางเถรวาทเราน่ะเว้ากันซื่อๆเราว่ากันซื่อๆตรงไปตรงมา ทางมหายานเขามีเล่ห์มีไอ้พลิกแพลงพูดง่ายๆพลิกแพลงที่จะพูดเนี่ยถ้าจะเปรียบเหมือนกับ ยา เถรวาทก็เปรียบเหมือนยาหม้อยา นะกินไปก็รักษาโรคได้ฉมังหาย แต่สีของยาน่ะไม่น่ากินแต่ทางมหายานเขาเข้าใจเอาสีต่างๆมาโรยยาหม้อนี้ให้ชวนกินให้ชวนกิน หรือจะเปรียบด้วยยาลูกกลอนเห็นว่าจะเป็นยาลูกกลอนล้วนๆมีสีสัน เราเว้ากันซื่อๆเราพูดกันอย่างตรงไปตรงมา เอาธรรมะเป็นใหญ่ ไม่ได้อิงอาศัยบุคคลเป็นใหญ่อิงอาศัยโลกเป็นใหญ่แต่ว่าทางมหายานน่ะเขาคำนึงถึงเรื่องโลกาธิปไตยอัตตาธิปไตยด้วย แล้วก็เอาธรรมาธิปไตยมาให้ภายหลังถ้าเปรียบเหมือนยาลูกกลอนก็เป็นลูกกลอนที่หุ้มน้ำตาลเป็นลูกกวาด ให้คนเห็นว่าน่ากิน มีสีต่างๆแดงเขียวเหลือง ชวนกินกินเข้าไปมันก็ยาเหมือนกันฉันใดก็ฉันนั้น เหตุนี้แหละ มหายานจึงแพร่หลายโอบอุ้มคนมากเขาถึงได้โฆษณาว่ามหายานเพื่อมหาชน มหายานขนคนข้ามวัฏฏะได้เยอะเยอะเขาเยอะเลยวิธีนี้เพราะมีไอการพลิกแพลงกุศโลบายเนี่ยชักจูงคนให้เข้ามาเช่นคนติดอ้อนวอนติดไปสวรรค์ทางลัด ของเขาก็เสนออ้าวมีไม่ต้องไปถือศาสนาอื่นหรอกไม่ต้องพุทธเราก็มีการสุขาวดีอยากล้างบาปอยากไถ่บาปพระอมิตาภะท่านเตรียมพร้อมจะช่วยไถ่บาปเราแล้วไม่ต้องไปเป็นคริสเตียนไม่ต้องไปเป็นไสวะฮินดูอีกไม่ต้องแล้ว มาถือมีการสุขาวดีเนี่ยพอ เมื่อหลายปีมาแล้ว พระลังกาองค์นึงที่แกไปฆ่า นายกรัฐมนตรีลังกาตายอ่ะในปันระไมเจถูกยิงตาย พระลังกาปราชิกองค์นี้ฆ่ามนุษย์ตายแล้วแกก็ถูกเขาศึกแล้วก็จับขังไว้แล้วก็สามารถสาประหารชีวิตด้วยวิธีแขวนคอ ปรากฏว่าแกเปลี่ยนศาสนาในวินาทีสุดท้ายไปเป็นคริสเตียนแกบอกว่าพุทธจะไม่มีล้างบาปเลย ช่วยแกไม่ได้แต่เป็นคริสเตียนนะพระเจ้าล้างบาปยกบาปให้แกได้ เนี่ยแม้น่าเสียใจจริง ที่แกเป็นคริสเตียนได้ความจริงถ้าแกอยากจะล้างบาปแกไม่ต้องเปลี่ยนศาสนาหรอกเป็นนิกายสุขาวดีก็ล้างกันได้แล้วฝ่ายมหายานนี่ไม่เป็นไร ถ้ามีความจงรักภักดีมีศรัทธาตั้งมั่นแล้ว มีวิธีที่จะยกบาปให้ยกบาปนี่ไม่ใช่แทงศูนย์นะแทงศูนย์ว่าขัดหลักการในพุทธศาสนาสิไม่ขัดหรอกในการสุขาวดีก็คำนึงถึงหนึ่งหลักการการไม่จะตั้งนิกายใหม่ในพุทธศาสนาและค้านหลักการเป็นเพียงแต่ว่าไอ้บาปที่แกทำน่ะ เก็บไว้ก่อน ยังไม่พูดถึงเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ติดตัวแก ไปอบรมบ่มนิสัย ไอ้ตอนที่ในดอกบัวหุบนั่นแหละหุบอยู่ด้วยกับนี่แหละไอ้ตอนนี้แหละ ไปชำระศาสนาไอ้ดอกบัวหุบนั้น ไม่ใช่ว่าบาปยกหายไปไม่บาปไอ้บาปนั่นหาย ติดตัวพาติดไปด้วยไปเกิดสุขาวดี แทนที่จะเป็นลงอบายตกนรกไอ้ต่อไปไปสุขาวดีแล้ว นี่มีการสุขาวดีเขาที่ให้อย่างนี้ และอันที่จริงนะไอ้เรื่องยกบาปในศาสนาที่มีพระเจ้านะ ถ้าเราพิจารณาตามหลักเหตุผลแล้วมันยกให้กันไม่ได้หรอก